สวัสดีครับ นี่ก็ใช่ขายได้สแตมป์เก่าเศรษฐกิจไม่ดีอะไรก็ขายได้ของสะสมทุกชนิดและของเล่นทุกอย่างก็เก็บมาขายในออนไลน์ เพิ่มเป็นอาชีพเสริมเชื่อว่าท่านทำได้ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ขายได้ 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 บางชุดบางดวงนะฮะราคาเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับนี่ก็ใช่ขายได้ นะครับ นี่ก็ใช่นะฮะ ชุดตะบานหมากนะครับนะนี่ก็ขายได้ นี่ก็ใช่ครับนะอันนี้ก็ราคาแพง ก็ขายได้ นี่ก็ใช่นะขายได้ นี่ก็ใช่ขายได้ นี่ก็ใช่ขายได้ นี่ก็ใช่นะฮะขายได้ นะครับโดยเฉพาะชุดรัชกาลที่9นะฮะขายดิบขายดีและราคาแพงเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ นี่ก็ใช่ขายได้ นะฮะชุดสมเด็จย่านะครับ ชุดนี้ก็ขายได้ นี่ก็ขายได้ นะครับ ขายได้ทั้งนั้นนะฮะสแตมป์ที่สะสมนะฮะของเก่าที่ระลึกทุกอย่างนะขายได้นี่ก็ใช่นะครับ นี่ก็ใช่ นะ นี่ก็ใช่นะฮะ จดหมายวันแรกนะครับนะครับ วันแรกจำหน่ายนะครับ บางชุดบางอันนะฮะ ราคาเป็นหมื่นนะครับ นี่ก็ใช่ขายได้ นี่ก็ใช่นะฮะ จดหมายวันแรกจำหน่ายนะครับ นี่ก็ใช่นะครับ ขายได้ นี่ก็ใช่ขายได้ นี่ก็ใช่นะครับชุด80พรรษาราชินี ชุด80พรรษานะฮะ ของรัชกาลที่9อันนี้ชุด หลวงข้าวของพ่อ นะครับ นี่ก็ใช่ขายได้ อันนี้ชุดกาชาดนี่ก็ใช่ขายได้ อันนี้ชุดพระเทพนะนี่ก็ใช่ขายได้ นี่ชุดกาชาดพระเทพ ชุดนี้ก็ขายได้นะครับ ครับ อันนี้ก็ใช่นะครับ อันนี้ก็ใช่ นะครับ นี่ก็ใช่ขายได้ นี่ก็ใช่ ขายได้นี่ก็ใช่ขายได้ นะนี่ก็ใช่นะฮะชุดนี้หายากนะครับนะฮะผมบอกไว้เลย นี่ก็ใช่ขายได้นะครับ นี่ก็ใช่ขายได้ นี่ก็ใช่ขายได้ นะครับนี่ก็ใช่ขายได้ นะครับ ชุดเครื่องลายครามนี่ก็ใช่ขายได้ ชุดลูกเสือนี่ก็ใช่ขายได้ ครับ นี่ก็ใช่ขายได้ นะครับ นี่ก็ใช่ขายได้ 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 ครับสแตมป์ทุกชนิดนะฮะทุกรุ่นทุกแบบนะขายได้ครับ นะครับนี่ก็ใช่นะครับขายได้ นี่ก็ใช่ขายได้นะครับ ครับ นี่ก็ใช่ขายได้นะครับขายได้ทุกดวงนะครับนะฮะ นะครับ ครับมีราคาแพงราคาถูกนะฮะแล้วแต่ต่อราคากัน บางดวงบางชุดนะฮะราคาเป็นหมื่นเป็นแสนก็มี นะครับเที่ยวหน้าจะจัดมาให้ดูนะครับราคาเป็นแสน นี่ก็ใช่นะครับ นี่ก็ใช่นะฮะ ชุดนะฮะปีใหม่ชุดผู้นะครับนี่ก็ใช่นะครับเกจิอาจารย์ ครับ อันนี้ก็ใช่ครับ นี่ก็ใช่นะครับ อันนี้ก็ใช่ฮะชุดการบินไทยนะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับนะฮะ นี่ก็ใช่ ขายได้ นี่ก็ใช่ฮะ กล้วยไม้ นี่ก็ใช่ครับ ของเล่นนี่นะครับ นี่ก็ใช่นะครับ ชุดนี้ก็ใช่นะครับเป็นผ้านะครับนะฮะ ชุดนี้ก็ใช่นะของธนาคารออมสิน ครับ อันนี้ก็ใช่นะฮะ นะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับชุดโบราณสถานนะครับ อันนี้ก็ใช่นะฮะ นะครับ อันนี้ก็ใช่ นะครับ ครับนี่ก็ใช่นะครับ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ ชุดนี้ก็ใช่นะครับ อันนี้ก็ใช่นะฮะ อันนี้ชุดอักษรนะกอไก่ถึงคอนคู่ฮะ อันนี้ก็ใช่นะครับ ขอไข่คอควายนะนี่ก็ใช่ คอคนคนละขังนี่ก็ใช่นะครับ ดูละ1 บาทนะฮะนะครับชอชิงชอช้างเนี่ยนี่ก็ใช่นะครับ นี่ก็ใช่ครับ ขายได้ ทมโทพนเท่านะฮะนะครับ นะครับ ยอหญิงชอชดานะครับนะฮะ นอนเนนดอเด็กนะครับนี่ก็ใช่ขายได้ ต่อเต่าทอถุงนะครับ อันนี้ก็ขายได้ นะครับทอทหารทอถุงนะฮะนี่ก็ใช่ขายได้ นอหนูปอใบไม้นะครับนะฮะนี่ก็ใช่ขายได้ ปอปลาพอพึ่งนี่ก็ใช่นะครับตัวอักษรไทยนะครับ ปอฝาพอฟานพอผ่านนะครับนี่ก็ใช่ พอฟันพอผะพอเผานะครับ อันนี้ก็ใช่มอไม้ยอยักษ์ รอเรือรอลิงนะฮะสมัยเด็กๆเราก็อ่านกันนะครับนี่ก็ใช่ขายได้ นะครับ นะวอแหวนสอสลานะครับสอฤาษีสอเสือนะครับ หอหีบใส่ผ้า นะครับจอจุฬานะครับ อันนี้ก็คอนคู่นะครับ อันนี้ก็ตาประจำจังหวัดนะฮะแต่ละจังหวัดนะฮะ นะครับ ท่านก็ดูว่าจังหวัดไหนของท่านนะฮะตาประจำจังหวัดอันนี้จังหวัดกระบี่ อันนี้กาฬสินธุ์นะครับ นี่ก็ใช่นะครับ อันนี้ขอนแก่นนะครับตาประจำจังหวัดขอนแก่น นะครับ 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 ครับ ดูนะครับนะฮะ ครับ ครับว่าตาจังหวัดของท่านนะฮะ อันนี้จังหวัดตรังนะครับ จังหวัดตาก นะฮะกอไก่ที่ข้อนคู่นะครับอันนี้ภูเก็ตนะครับตาประจำจังหวัด อันนี้นครปฐมนะฮะนี่ก็ใช่นะฮะตาประจำจังหวัด นะครับ ครับดูนะครับนะฮะนะครับมุกดาหารนะครับ นครพนมมั่งนะครับ นครปฐมนะฮะตาประจำจังหวัดนะครับ นะนนทบุรีอย่างนี้นะครับ จังหวัดน่านอย่างเงี้ยนะฮะตามประจำจังหวัดนะครับ นะครับ นราธิวาสนะครับนะฮะตาประจำจังหวัดนี่ก็ใช่นะครับ จะซึ่งเซานะฮะนะครับ นะครับ ก็ดูกันนะฮะนะครับเป็นตาจังหวัดของท่านนะฮะที่ท่านอยู่นะครับ นะครับ นะครับ อันนี้ตาประจำจังหวัดนะฮะวันนี้เอามาลงอยู่แค่40 กว่าจังหวัดนะครับนะฮะ เราจะทำต่ออีกนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะนี่ก็ใช่นะครับขายได้ นะครับปทุมธานีนะฮะ ตาประจำจังหวัดนะครับ นะครับ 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 ยาโสธรอย่างนี้นะครับนะนี่ก็ใช่ขายได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับนะฮะ อันนี้ก็ใช่ครับขายได้นะครับราชบุรีอย่างนี้นะครับ101นะฮะตามประจำจังหวัดนะครับ วันนี้ผมลงให้40 จังหวัดนะฮะ ยังเหลืออีก30 กว่าจังหวัดนะครับจะมาลง ข้างหน้านะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ นะครับอันนี้ก็ใช่นะครับ นี่ก็ใช่นะครับ นะครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ได้ดูนะครับขอขอบคุณกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสวัสดี